เข็มแรกได้เพียงร้อยละ 27 นั่นคือตัวเลขของคนที่ได้รับวัคซีนโควิด -19 ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับและปัจจุบันนับเป็นจังหวัดที่มีผู้ฉีดวัคซีนน้อยที่สุดของภาคเหนือครับแม้ในพื้นที่จะมีผู้ป่วยสะสมเกือบ 900 คนก็ตามคุณโกวิทบุญธรรมลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องนี้ที่อำเภอชายแดนประเทศเพื่อนบ้านก็ได้ข้อมูลมาว่าชาวบ้านบางส่วนไม่กล้าฉีดวัคซีนครับ
ด้วยภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นภูเขา ติดชายแดนมีแม่น้ำสารวินกั้นพรมแดนระหว่างไทยเมียนมาทำให้พื้นที่อำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอน กลายเป็นพื้นที่แพร่ระบาดของโควิด -19 มากที่สุดของจังหวัด บ้านแม่สามแลบคือพื้นที่การระบาดของโควิด -19 ทุกวันนี้บ้านหลายหลังยังถูกสั่งปิดเพราะพบผู้ติดเชื้อในหมู่บ้านที่ต้องกักตัวและรักษาตัวที่ศูนย์ CI ของชุมชน รวมถึงการเร่งฉีดวัคซีนให้คนในหมู่บ้านแต่ชาวบ้านบางส่วนก็กังวลผลกระทบจากวัคซีน
ฉีดบ้างไม่ฉีดบ้าง ก็ไม่รู้บางคนกลัวออกข่าวแบบว่าเออฉีดแล้วเป็นอย่างงั้นอย่างงี้อะก็เลยไม่กล้าฉีดกันแต่บางคนก็บอกว่าเราก็เลยไปบอกว่าป้าป้าฉีดนะถ้าฉีดแล้วป้องกันไว้เพื่อไม่ให้ลงปอดอย่างเงี้ยแต่เขาบอกว่าไม่กล้าฉีดอย่างเงี้ยแล้วก็ไปบังคับเขาก็ไม่ได้ไงแล้วแต่ตัวเขาอย่างเงี้ย
เกือบทั้งตำบล
ด้านเครือข่ายที่ทำงานด้านสิทธิมนุษยชน
นะครับตำบลทั้งแม่โขง มีสถานีอนามัยโฟซอ
มองว่าปัญหาโควิด -19 บริเวณพื้นที่ชายแดนโดยเฉพาะพื้นที่ห่างไกลมีข้อเสนอไปถึงภาครัฐควรเร่งทำงานเชิงรุกทำความเข้าใจกับชาวบ้านทั้งการป้องกันและข้อมูลเกี่ยวกับวัคซีน
ทางหน่วยงานทางด้านสาธารณสุขเนี่ยก็ทำงานเชิงรุกวันนี้เนี่ย มีหน่วยบริการไปจนถึงรพ.สต.แต่รพ.สต.ก็จะมีข้อจำกัดเพราะว่า ลักษณะ1ตำบลอาจจะมี1รพ.สต.เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการพื้นที่ความรับผิดชอบการดูแลเนี่ยก็ยังเป็นปัญหา ทั้งแม่เสลียงและสบเมยเนี่ยเพราะบางหมู่บ้านเนี่ยเดินทางเป็นวัน ครับลำพังใจก็ไม่อยากฉีดอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยมีเงื่อนไขเรื่องการเดินทางนั่นนี่โน่นอีกนะครับก็อาจจะ เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนเหล่านี้ไม่มาฉีดวัคซีน
สำหรับข้อมูลการฉีดวัคซีนจังหวัดแม่ฮ่องสอนตั้งแต่วันที่ 2 เมษายน ถึง 16 พฤศจิกายน 2564 พบว่าอำเภอสบเมยมีผู้ได้รับวัคซีนเข็ม 1 เพียงร้อยละ 27.46 ของประชากรทั้งหมดที่มีประมาณ 40,000 คน ขณะที่ภาพรวมของผู้ฉีดวัคซีนเข็ม 1 ทั้งจังหวัดอยู่ที่ร้อยละ 44.79 ต่ำสุดในภาคเหนือ ขณะเดียวกันคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติลงพื้นที่บ้านแม่สามแลบและพื้นที่ชายแดนอำเภอสบเมยเพื่อติดตามสถานการณ์โควิด -19 การเข้าถึงวัคซีนและการช่วยเหลือด้านสิทธิมนุษยชน โกวิทบุญธรรม ไทย PBS รายงาน